สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้โศภิตาจะพามาคุยเรื่องราคาต้นไม้กันค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องราคาต้นไม้กัน เดี๋ยวนะคะโศภิตาขออนุญาตแชร์ไปในกลุ่มก่อนนะคะ วันนี้พี่มดมาตรงเวลานะคะทุกคน มาตรงเวลาค่ะ ขออนุญาตแชร์นะคะ คัดลอกลิงก์คัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ เมื่อกี้พี่มดคัดลอกลิงก์แล้ว แต่ส่งเข้าไปในกลุ่มไม่เป็นจะต้องออกไปจากตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน รบกวนหน่อยนะคะ <laughs> วันนี้จะพามาคุยเรื่องราคาต้นไม้ ที่ ทุกวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ราคาต้นไม้ก็เหมือนกับของกินนะคะ ของกินก็จะแพงแต่ราคาต้นไม้จะถูกลงเนื่องจากว่าราคาต้นไม้เป็นของที่ไม่ใช่ของสิ้นเปลืองนะคะ เพื่อนๆพี่ๆวันนี้ สวัสดีค่ะมดมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว <laughs> เอ๊ะเมื่อกี้เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะคะ แอบมาจิบน้ำหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วบ้าง ใครเข้ามาแล้วบ้าง จะต้องพยายาม สวัสดีค่ะครูหนู สวัสดีค่ะ <laughs> ก็ยังแชร์ไม่เป็นเหมือนเดิมค่ะครูหนู <laughs> เมื่อกี้กดลิงก์แล้ว แต่ไม่กล้าออก <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหน รบกวนหน่อยนะคะ ค่อยๆเรียนไป ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาทักทายมดค่ะ วันนี้มดจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับราคาต้นไม้นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนาะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ การใช้จ่ายก็จะประหยัดกันนะคะ ราคาต้นไม้ มดมองเห็นนก <laughs> มองเห็นนกข้างหลังค่ะ นึกว่านกมาเกาะ นกตัวเองที่เลี้ยงไว้ตั้งนานแล้วค่ะเลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ นกที่บ้านเลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะมดจะพามาชมอโกนิมาก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็เราจะมาคุยกันเรื่องราคากันนะคะ ว่าราคาเป็นยังไงกันบ้าง ช่วงนี้ค่ะ ตลาดอโกนิมาเงียบมากๆเลยนะคะสำหรับไม้สกุลอโกนิมาเดี๋ยวมาพาไปชมนะคะ ไม้สกุลโกนิมาค่ะก็จะเป็นพวกไม้ใบนะคะ ไม้ใบต่างๆนะคะเป็นไม้ ที่ปลูกใน ร่มนะคะเป็นไม้ที่ปลูกในร่มหรือพื้นที่ ออฟฟิศบริเวณรอบบ้านของเรานี่แหละค่ะก็จะเป็นพวกไม้ใบพวกนี้นะคะ ไม้มงคลไม้สกุลโกนิมาจะมีความหลากหลายมากๆค่ะเป็นไม้ประดับนะคะ บางท่านก็จะถ้าเป็นสายมูนะคะก็จะ มีบางชนิดที่ หลายๆท่านก็บอกว่าปลูกแล้วรวย <laughs> ปลูกแล้วรวยเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะก็จะมีพวกอโลคาเซียนะคะก็จะเป็น นางกวักอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าชื่อเขาเป็นมงคลเนาะ ก็นางกวักราคาตลาดก็ตอนนี้ก็ ถ้าเป็นกวักธรรมดานะคะก็ราคา เบาๆค่ะส่วนถ้าเป็นกวักด่างนะคะ มาได้เรื่องกวักได้ไงเนี่ยเดี๋ยวก็มดจะพาชมไม้หลายๆตัวเลยวันนี้ค่ะจะพาชมไม้หลายๆตัวเลยอันดับแรกเราก็ เดี๋ยวก่อนพักกวักไว้ก่อนนะคะ <laughs> พักกวักไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวมดพามาชมอโกนิมากันค่ะ อย่างไม้ด่างนะคะตอนนี้ราคาตลาดก็ เบามากค่ะไม้ด่างตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเรียกว่าออโรราด่างนะคะสยามออโรราด่างต้นนี้ค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ น่าจะชัดดีเนาะ อย่างต้นนี้ค่ะเมื่อก่อนไซส์นี้ก็ 2,500 ประมาณนี้นะคะราคาของเขานะคะแต่ณปัจจุบันนี้ค่ะราคาก็ ลงมาค่ะอยู่ที่หลักพันนิดๆนะคะสำหรับอโกนิมาที่เป็นไม้ด่างนะคะ นี่ค่ะเพราะว่าไซส์นี้นะคะที่มดเคยแบ่งไปนะคะมดเคยแบ่งขายไป ตอนนั้นรู้สึกว่าจะ 3,500 นะคะ 3,500 ไซส์แบบนี้เลยนะคะ หลายๆท่านอาจจะแปลกใจนะคะว่า เศรษฐกิจบ้านเราไม่ค่อยดีแต่ทำไมราคาต้นไม้ยังมีคนเล่นอยู่มีค่ะจะมีเฉพาะกลุ่มนะคะจะมีเฉพาะกลุ่มถ้าหากใครไม่ได้มา สนใจเรื่องต้นไม้ก็จะไม่รู้ราคาต้นไม้เป็นยังไงนะคะเพราะว่าตามท้องตลาด ก็จะเป็นราคาตลาดทั่วๆไปแต่สำหรับมดโชคดีหน่อยที่มดเข้าลึกเข้าไปถึงกลุ่ม จะเรียกว่า ส่งออกนะคะกลุ่มส่งออกที่เป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มดก็พามาชมไม้มาชมราคามาพูดคุยราคาต้นไม้กันนะคะ วันนี้ขอไม่นานค่ะ <laughs> ขอไม่นานนะคะ เพราะว่า ก็มีเรื่องให้พูดคุยไปเรื่อยเปื่อยนะคะ <laughs> ราคาต้นไม้ตลาดตอนนี้เรามาถึงอโกนิมาราคาลงเยอะเลยนะคะ ราคาลงเยอะเลย อย่าง มรดกโลกค่ะ ไซส์นี้เมื่อก่อนขายกันอยู่ 800 ถึง 1,000 นะคะ แต่ณปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ 350 ไม่เกิน 500 นะคะ อันนี้เป็นไม้ก็ขึ้นอยู่ที่ลักษณะฟอร์มของเขานะคะบางต้นอันนี้จะเป็นกระถาง ขอบพระคุณมากค่ะ จะเป็นกระถาง 8 นิ้วนะคะ ไซส์นี้เมื่อก่อนก็อยู่ที่800 900 ถึง 1,000 กันเลย แต่ณปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ 300-400 ไม่เกิน 500 นะคะ ไซส์ 8 นิ้วค่ะ ถ้าเป็นไซส์เล็กไซส์ 5 นิ้วนะคะ ไซส์นี้ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ไม้ไซส์นี้ก็ อยู่ที่ 450 450 ก็ 500 แต่ณปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ 180 ถึง 250 นะคะ อันนี้เป็นราคาไม้ณปัจจุบันกับราคาเมื่อ 3-4 เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าใจเนาะทุกคนก็ต่างก็ประหยัดค่ะ อันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็จะไม่ใช้จ่ายนะคะ มดก็ทำไม้เป็นอาชีพ จะเรียกว่าเป็นอาชีพเป็นงานหลักมดเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามดก็ได้เงินจากการ ขายไม้ทำไม้อะได้เยอะมากกว่างานประจำอีกค่ะ ทุกคนได้เยอะมากกว่างานประจำอีก ตอนแรกๆมดก็ทำไม่เยอะนะคะ เราทำไม้ ปลูกต้นไม้ก็ต้องรู้จักการชำ การขยายนะคะ เพราะว่าไม้เขาต่อยอดให้เราไปเรื่อยๆ เราซื้อไม้มาในราคาอย่างน้องต้นนี้มดยกตัวอย่างนะคะ ต้นนี้มดซื้อมาถ้าเป็น350นะคะมดก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาได้ฟอร์มใหญ่นะคะ ถ้าฟอร์มนี้นะคะ ตอนนี้ ก็สัก 1,200 ก็น่าจะได้นะคะ แต่เมื่อก่อนนะคะ ไซส์นี้ 3,000 3,000 เลยนะคะ ทุกคนมดขายไม้2ต้น2ต้นมดสามารถแบบเหมือนกับเรา มดเคยเลี้ยงวัวนะคะมดเคยเลี้ยงวัวแล้วก็ขายวัวตัวหนึ่ง ได้ 18,000มดขายไม้ต้นหนึ่งเชื่อไหมคะมดยังได้ ราคาเท่ากับขายวัวเลยค่ะ จริงๆค่ะ ช่วงที่ไม้ราคา3-4 เดือนที่ผ่านมานะคะ แต่ตอนนี้เรามาคุยเรื่องราคาตลาดณปัจจุบันนะคะ ว่าตอนนี้ราคาไม้ ราคาลงมากเลยนะคะ ถ้าหากใครคิดที่อยากจะ มาเลี้ยงต้นไม้เพื่อเป็นธุรกิจเสริมก็สามารถทำได้ แต่ไม่สามารถจะมาทำเป็นงานหลักได้นะคะ เพราะว่าตลาดต้นไม้ตอนนี้เงียบมากค่ะ เงียบมากๆเลยนะคะ เหมือนกับกวักค่ะกวักมรกตนะคะเมื่อก่อนนี้มดจะพูดเรื่องกวักบ้างทีเนี้ย ต้นนี้นะคะน้องเป็นกวักมรกตดำด่างนะคะน้องเป็นด่างชมพูนะคะต้นนี้ออกด่างชมพูด่างส้มนะคะ ส้มส้มอมชมพูอะไรประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะน้องเป็นกวักด่าง ใบหนึ่งเมื่อก่อนราคากวัก ใบละประมาณ เกือบ 2,000 นะคะทุกคนเกือบ 2,000 เพราะว่ามีมดเคยขายกิ่งคู่กันกิ่งนี้นะคะ ตัดไป มดขายไป10,000เขากล้าซื้อค่ะ คนที่มาขอซื้อที่บ้านกล้าซื้อนะคะ10,000กิ่งหนึ่งนะคะ10,000แล้วเขาก็ไปตัดแบ่งใบขายใบไหนไม่ด่างด่างน้อยๆเขาก็ขายในเชื้อนะคะเป็นไม้เชื้อด่างนะคะเขาก็จะขายอยู่ประมาณใบละ500ค่ะ ถ้าเป็นใบด่างเขาก็จะหลักพันขึ้นนะคะถึง 2,000 ด่างสวยๆก็ใบหนึ่งก็ 2,500 ก็ยังได้นะคะสำหรับ อาชีพเลี้ยงต้นไม้นะคะถ้าเป็นสมัยก่อนสามารถเลี้ยงตัวเองได้สบายเลยค่ะเมื่อก็ ลืมตาอ้าปากพอได้ อยู่ได้กินก็เพราะการทำต้นไม้นะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ราคาตลาดลงเราก็ขายไปตามราคาตลาดค่ะนี่ค่ะอย่างไม้ด่างต้นนี้นะคะเป็นลูกผสมลิ้นกระทิงค่ะไซส์นี้ค่ะเมื่อก่อน อยู่ที่ 1,500 นะคะอยู่ที่ 1,500 1,500 ไม่ต่ำกว่าพันค่ะแต่ณปัจจุบันนี้มดขายเท่าไหร่รู้ไหมคะ มดขายนี่ค่ะ550 บาท550 บาทค่ะ ซึ่งไม้ต้นนี้นะคะมดซื้อมามดก็มาทำจำนวนค่ะเราต้องทำจำนวนให้ได้แล้วเราจะไม่ขาดทุนนะคะสำหรับการขายต้นไม้ค่ะการทำจำนวนก็คือการ ตัดยกยอดบ้างชำข้อบ้างนั่นเองค่ะเราก็จะได้ไม้มาเป็นทุนนะคะ เราก็จะได้แบบอย่างน้อยเราขายยอดไปเรายังเหลือตอค่ะทุกคนเรายังเหลือตอนะคะราคาต้นไม้ตอนนี้ หนึ่งไม้อโกนิมาราคาก็ สามารถจับต้องได้ค่ะ ถ้าเป็นไม้ด่างตัวนี้นะคะสุวรรณภูมิด่างค่ะทุกคนสุวรรณภูมิด่างไซส์นี้ค่ะตอนนี้มดก็ขายอยู่ที่ หน่อหนึ่งนะคะหน่อหนึ่งไซส์นี้อันนี้มดเพิ่งแยกนะคะเพิ่งแยกแต่น้องกำลังระบบรากกำลังเดินนะคะมดก็จะรอเขาแข็งแรงกว่านี้มดขายอยู่250นะคะถ้าไซส์นี้เมื่อก่อนก็อยู่ที่500ถึง600กันเลยนะคะไซส์นี้ครึ่งต่อครึ่งค่ะตอนนี้ราคาถูกมากค่ะถูกมากๆเลย มดก็ทำจำนวนไว้แบบนี้แหละค่ะแล้วก็ยังจะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะเขาก็จะมารับเราค่ะเราจะทำเป็นจำนวน10ต้นอย่างเงี้ยค่ะ10ต้น 2,500 นะคะ10ต้น 2,500มดซื้อต้นแม่พันธุ์มานะคะมดซื้อมา 3,000 ค่ะ ซื้อมา 3,000 เขาก็จะแตกหน่อแตกกอให้เราดีมาก อันนี้ก็จะเป็นต้นแม่ที่มดแยกลูกเขาออกไปนะคะ ก็จะเหลือต้นแม่เดี๋ยวเขาก็จะแตกให้เราอีกค่ะ เราก็จะมาแยกแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ทำจำนวนไว้เยอะๆนะคะ แม่ค้าที่เขาไปขายตามตลาดเขาก็มาเอาจากเรา มดให้เขาไปต้นละ250มดก็จะขาย10ต้นค่ะมดก็จะได้เป็นเงินก้อนนะคะมดก็จะได้คืนทุนและ ทุกคนรู้ไหมคะ มาดูต้นนี้กันค่ะ อันนี้เป็นพ่อไม้แม่ไม้เป็นไม้เมล็ดนะคะ ต้นนี้เป็นไม้ด่าง ต้นนี้มดซื้อมา 5,000 บาท ตอนนี้ยังอยู่อย่างนี้เลยค่ะ เงิน 5,000 ซื้อทองได้ตั้งสลึงหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ บางครั้งการลงทุนก็มีความเสี่ยงแบบเขาบอกนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงเหมือนกัน ถ้าเป็นไม้ด่างแบบนี้มดจะไม่ตัดไม่ทำอะไรเขาปล่อยเขาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเขาด่างจัดนะคะ ทุกคนด่างเหลืองแบบนี้ ถ้าตัดปุ๊บมีโอกาสที่จะทรุดแล้วก็ละลายไปเลยค่ะ ก็คือเขาไม่เจริญงอกงามนะคะ ถ้าด่างจัดๆ เพราะว่าใบที่เขามีเขาก็จะทิ้งตัวเขาเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเขาสำหรับไม้ด่างมากๆ ด่างจัดๆนะคะ กวักมรกตค่ะ ตอนนี้มดชำใบแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนใบแบบนี้ค่ะ200ก็ขายได้นะคะ แต่ณปัจจุบันนี้เขาขายกันอยู่ที่80 บาท 90 บาท ไม่เกิน100นะคะ ใบใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ ไม้แบบนี้มดเลี้ยงจนมีหัวมีรากแล้ว กวักมรกตขยายพันธุ์ด้วยการชำใบนะคะ เพื่อนๆพี่ๆกวักมรกตขยายพันธุ์ด้วยการชำใบ หลายๆท่านก็เคยดูคลิปมดนะคะมดก็จะตัด ใบจากกอแม่นะคะ กอแม่ของเขาก็คือกอนี้ค่ะ นี่ค่ะกอนี้มันก็เป็นไม้ชำใบเช่นกันนะคะ เลี้ยงใช้เวลาหลายปีพอสมควรค่ะสำหรับน้องกอนี้นะคะ เราก็จะเลี้ยง ถ้ากิ่งไหนที่เราเห็นว่าเขาอายุมากค่ะ เราก็จะมาคัดเอาใบที่มีด่างกระจายแบบนี้ค่ะ กิ่งที่มีด่างกระจายแบบนี้นะคะ แล้วก็อายุของใบเขาก็ อย่างเงี้ยก็น่าจะตัดได้แล้วแต่มดยังไม่ตัดเขาค่ะ เพราะว่า มดขยายไว้เยอะมาก มันก็จะตัดเป็นท่อนแบบนี้นะคะ ตัดจากตอจากต้นเขาอย่างนี้ค่ะ กิ่งอย่างนี้ก็ชำได้ค่ะ การขยายพันธุ์ของกวักมรกตค่ะ ทำได้หลายวิธีค่ะชำใบ แล้วก็ชำข้อหรือว่าจะผ่าเง่าก็ได้นะคะ ผ่าเง่า เราได้จำนวนเยอะมากค่ะ ซึ่งตอนนี้ถามว่ากิ่งหนึ่งถ้าขายใบละ100นะคะ กิ่งหนึ่งก็มีประมาณ10กว่าใบก็ได้อยู่นะคะ กิ่งละพัน ก็โอเคอยู่แต่เมื่อก่อนมดเคยซื้อกิ่งหนึ่ง 2,500 นะคะทุกคน 2,500 ราคาแบบโหดมากๆค่ะแล้วก็ใบอย่างนี้เรามาชำเราขาย250 300เราก็ยังขายได้แต่ณปัจจุบันนี้ราคาไม่ถึง100นะคะอันนี้ก็เป็นราคา ของกวักมรกตนะคะ สำหรับกวักมรกตดำด่างนะคะดำด่างค่ะก็ยังพอมีราคานะคะดำด่างของมดอยู่ไหนเอ่ย นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นดำด่างส้มนะคะทุกคนนี่ค่ะ ไซส์นี้เมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อน ก็จะอยู่ที่ มดไปเปิดเสนอราคาในกลุ่มมดขายได้ 6,000 นะคะ มดขายได้ 6,000 แต่ณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ 3,500 ไม่เกิน 4,000 นะคะน้องมีหน่อแบบนี้ค่ะต้องมีหน่อแล้วหน่อเขาต้องด่างด้วยนะคะถึงจะได้ราคาแต่ถ้าหน่อไม่ด่างค่ะเขาก็จะไม่ได้ราคานะคะ ก็เหมือนกับต้นนี้ค่ะที่เป็นแคะด่างนะคะต้นนี้เป็นแคะด่างค่ะหน่อเขาออกมานะคะหน่อเขาเผือกมันก็เลยต้องตัดเขาทิ้งค่ะเราก็มาลุ้นหน่อกันต่อไปสำหรับแคะด่างใบเดียวอยู่ที่ราคาตลาดตอนนี้อยู่ประมาณถ้าเป็นใบแบบนี้นะคะอยู่ที่ 2,000 นะคะ 2,000 ไม่เกิน 2,500 นะคะอันนี้เป็นราคาตลาดของกวักแคะนะคะแต่เมื่อก่อนนะคะใบเดียวค่ะทุกคน ทำไมกล้องมดออกสีมืดๆไหมคะหรือว่ามันเป็นที่แสง นี่ค่ะ มันมืดๆจริงๆอ่ะ หรือว่ามดเข้ามาในโดมแล้วเขาแสงน้อยเนาะเดี๋ยวมดขอออกไปข้างนอกก่อน อย่างใบนี้นะคะ ใบนี้ค่ะเขามาจากกอแม่ด่างนะคะ ใบนี้เขามาจากกอแม่ด่าง เขาด่างนิดเดียวค่ะแต่เขาซื้อมาในนามของไม้ลุ้นด่างนะคะไม้ลุ้นด่างใบนี้เขาขายกันเกือบพันนะคะ นี่ค่ะแต่ มีด่างแต้มๆหน่อยเดียวนะคะ เขาก็ยังขายกันอยู่เรามาลุ้นกันดูหน่อเขานะคะหน่อเขากำลังขึ้นค่ะ ก็รอดูว่าหน่อเขาจะด่างไหมหรือว่าเขาจะไม่ด่างก็ความเป็นไปได้ของไม้ด่างมีเยอะค่ะ ทำไมกล้องมดเป็นยังไงบ้างคะภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยภาพชัดเสียงชัดไหมคะ กล้องมดมันแลมืดๆอะค่ะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร มันแลมืดๆ มดก็เลยไม่เข้าใจว่าเขาเป็นเพราะอะไร มาต่อกันค่ะ อันนี้ก็เป็นราคาของกวักนะคะ เราไปดูราคาของต้นโชค9ชั้นกันบ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้โชค9ชั้นกำลังเป็นกระแสค่ะกำลังเป็นที่ต้องการของ ของ จะเรียกว่าตลาด แล้วก็เป็นไม้ที่หลายๆคนสามารถสร้างเม็ดเงินได้เยอะมากๆค่ะ เนื่องจากว่าต่างชาติต้องการนะคะ สำหรับไม้ที่ต่างชาติต้องการ ตอนนี้ก็จะเป็นไม้ที่มีลูกผสมเงินหนา แล้วก็จะเป็นไม้ใบหนาใบแข็ง แล้วก็มีฟอร์มกระชับนะคะ เป็นไม้ทรงคอมแพคเป็นไม้ที่ตลาดต้องการ แล้วก็ต้องมีสีสวยๆด้วยนะคะ สำหรับโชคเก้าชั้นก็ยังถือว่าเป็นไม้ที่ทำราคาได้ดีนะคะ ของมดเองค่ะ อย่างของมดเองมดก็แบ่งปันราคา ไม่แรงเหมือนสวนอื่นๆนะคะมดบอกงี้เลยไม่แรงเพราะอะไรคะ เพราะว่า มดเคยไปซื้อมาแล้วราคา โอ้ยราคาแรงมากค่ะทุกคน แต่มดก็สงสารคนที่เขาอยากจะเลี้ยง พอเรามีเราก็สงสารคนที่เขาอยากจะเลี้ยงนะคะ ราคาอย่างน้องไซส์นี้ค่ะ ถ้ามดขายมดก็ขายอยู่ประมาณไม่เกิน 3,500 4,000 นะคะ ต่อหนึ่งต้นนะคะ แต่ถ้าเป็น สวนอื่นๆที่เขามีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จัก เขาก็จะขายไม้ต้นนี้ราคา อยู่ที่ประมาณ 5,000 ขึ้น เกือบหมื่นเหมือนกันนะคะ แต่ละต้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่สีด้วยนะคะ ขึ้นอยู่ที่สีที่ฟอร์ม โชคเก้าชั้นช่วงหลังๆมา มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขามาเหมาโชคแถวระยองนะคะ เขาเหมาโต๊ะไป หลักล้านค่ะทุกคนเขาเหมาไปเป็นหลักล้านนะคะ หลักล้านแล้วเขาได้ไปสมมุติว่า 100ต้นอะ คิดดูถ้าเป็น100ต้นนะคะ ล้านหนึ่งอะมันตกต้นละเท่าไหร่ไม่อยากจะคิดเลย นี่มดยังบอกเลยบอกของมดโต๊ะเล็ก ๆ อย่างนี้นะคะ มีพี่คนหนึ่งเขาเป็น เหมือนพ่อค้าที่หาไม้ให้ต่างชาติค่ะ หาไม้ให้ ต่างชาติเขาก็มาถามมดว่า ขายไหมแบ่งไหมโต๊ะนี้ผมเหมาหมด จะเอาเท่าไหร่เขาถามอย่างนี้เลยนะคะเขาถามเราแบบนั้นเลย มดอยากได้ตังค์มากมดบอกพ่อบ้านว่าพี่ขายเหอะขายเหอะ พ่อบ้านบอกว่า <laughs> ขอเก็บไว้ก่อนยังไม่ขายเล่นตัว เล่นตัวเขาเอาเงินแสนมาให้ก็ยังไม่กล้าเอานะคะ อันนี้ก็คือเป็นการที่เสียโอกาสนะคะ บางทีจริง ๆ การเลี้ยงไม้เราสามารถหาไม้มาทดแทนได้นะคะ แต่พ่อบ้านเป็นคนที่รักไม้แล้วแบบคือถ้าไม่ปล่อยก็ไม่ปล่อยค่ะ ราคาต้นไม้อย่างน้องไซส์นี้ฟอร์มนี้เป็นไม้ที่ตลาดต้องการนะคะ ก้านกระชับแบบนี้นะคะ ก้านสั้นๆค่ะ ก้านสั้นๆ ใบอ้วนๆ ใบกลมๆนะคะ เป็นไม้ที่ตลาดต้องการนะตอนนี้ ถ้าไซส์นี้ ซื้อขายกันอยู่ ถ้าเกิด ก็ไม่น่าเกิน 3,000 ถึง 5,000 นะคะ อย่างน้องต้นนี้นะ แต่ก็มีคนทักมดมานะคะ ใบกลมๆแบบนี้มดเพิ่งปล่อยไป แต่ต้นนั้นน่ะสีจะออกสีพาสเทลสีจะออกโอรสหน่อยๆนะคะ มดตัดยกยอด แล้วมดบอกขายยอดไป 19,000 มดคิดว่ามดพูดไปอย่างนั้นแหละ ไม่คิดว่าจะมีคนมาซื้อจริงๆ เชื่อไหมคะทุกคนทักมากันเป็น10ถามว่าเท่าไหร่ลดได้ไหมหุย 19,000นี่มดว่าซื้อวัวได้เป็นตัวๆแล้วนะคะ เขายังกล้าซื้อ มดก็เลยบอกว่างั้นหนูขอ 15,000เขาโอนตังมาเลยเขาขอเลขบัญชี แค่ไม้ใบนี่นะใบแบบนี้นะคะ ใบกลมๆเขาต้องการที่จะเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ได้ฟอร์มแบบนี้แล้วนะคะ คือเขาไม่ต้องไปพัฒนาฟอร์มแล้ว ปกติโชคเก้าชั้นค่ะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นใบเรียวยาวนะคะ เพราะฉะนั้นนักพัฒนาสายพันธุ์เขาจะต้องพัฒนาให้ได้ฟอร์มใบ ตามตลาดค่ะ ตอนนี้ตลาดต้องการไม้ฟอร์มนี้ เขาก็จะเอาฟอร์มนี้แล้วก็เอาสีมาเข้า เพื่อให้ได้ไม้สวยๆนะคะ ซึ่ง กว่าจะได้ก็เป็นปี2ปีนะคะ ซึ่งถามว่าตลาดจะวายไหมไม่วายค่ะ ก็จะมีหมุนเวียนกันไปแบบนี้แหละ แต่ราคาอาจจะถูกลงหรืออาจจะดีดขึ้นก็เป็นไปได้เป็นราคาของตลาดต้นไม้นะคะ มดก็ รู้จักกับสวนใหญ่ๆ มีสวนอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ในพื้นที่ระยอง ท่านก็ทำโชคมาเป็น10ปี ไม้ของเขานะคะ ก็จะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของใครสักเท่าไหร่ แต่อาจารย์เขาก็มีความมุ่งมานะที่จะพัฒนานะคะ ท่านก็นำเอาเกสรตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นนะคะ เพื่อให้เกิดไม้ที่แตกต่างจากไม้ตลาดค่ะ ซึ่งตอนนี้รู้ไหมคะ ไม้อาจารย์ติดตลาด แล้วมีคนมาเหมาไป หลายล้านค่ะ ไม่ใช่หลักล้านหลายหลายล้านเลยนะคะ ก็เป็นโอกาสของเขาค่ะ เขาก็ทำมานาน เขาลงทุนทุ่มเทให้กับการพัฒนาสายพันธุ์นะคะ ก็ถือว่าเขาประสบความสำเร็จนะคะ การที่จะได้เงินล้านมันก็ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะสำหรับคนทำไม้ต้องมีความอดทนแค่ไหนแล้วต้องเก่งมากๆยอมรับนะคะหนึ่งเขาต้องมีแบบ มีทุนกินนะคะมีทุนกินอย่างเราหาเช้ากินค่ำหาไปกินไป ซื้อไม้มาขายไม้ไปแบบนี้เราไปทำทุนนิ่งแบบนั้นกับเขาไม่ได้นะคะ แต่ก็คือ ต้องเริ่มสะสมนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ เริ่มสะสมไปเรื่อยๆ ราคาตลาดไม้ไม่มีตายค่ะ เพราะว่าก็จะมีหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ เพราะจะมีเฉพาะกลุ่มจริงๆมดเข้าไปอยู่ในกลุ่มต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคเก้าชั้น อโกนิมา ไม้ด่างไม้มงคล ไม้ป่า ไม้หายาก มดเข้าไปเป็นสิบสิบกลุ่มนะคะ มดก็อึ้งเหมือนกันว่า เขา บาง ถามว่าตลาดต้นไม้มีการปั่นไหมคะ มดคิดว่าถ้าใครมีพรรคมีพวกอะค่ะราคาไม้จะได้ มดไม่รู้นะคะว่าเขาปั่นไม่ปั่นแต่มดคิดว่าคนที่มีพรรคมีพวกอะราคาไม้จะได้เพราะว่ามดเคยไปเจอคนรู้จักคนหนึ่ง ลงเสนอราคาในกลุ่มเขาก็จะทักมาบอกว่าช่วยไปใส่ราคาให้เขาเท่านั้นเท่านี้หน่อยมดก็แปลกใจแต่มดก็ไปใส่นะมดไม่รู้แต่พอมดใส่นึกว่าอะไรเขาก็ไปบอกอีกคนนึงให้ไปใส่ราคา การทำไม้ช่วงแรกๆอะมดก็หมดไปเยอะนะเพราะว่าความที่มดอยากได้มดก็ไปประมูลแข่งกับเขาไปร่วมประมูลเพื่ออยากได้ไม้ต้นนั้นๆนะคะแต่ตอนนี้มดรู้แล้วเราไม่ต้องอยากได้ขนาดที่ต้องไปแข่งขันกับเขาค่ะถ้าไม่ใช่ของเราเราก็ปล่อยไปค่ะปล่อยผ่านไปนะคะเพื่อนๆพี่มดก็เอามาบอกเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคนเล่นไม้ใหม่ๆนะคะอย่าไปหลงกลนะคะอย่าไปหลงกลการตลาดนะคะการเก็บไม้ทำไม้ใจเย็นๆค่ะทำไปเรื่อยๆราคาไม้ค่ะก็เป็นไปตามกลไกของตลาดนะคะมีขึ้นมีลงนะคะเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่เล่นไม้อยู่นะคะใจเย็นๆนะคะดูไปเรื่อยๆเอาที่เราชอบจริงๆค่ะซื้อแล้วมีความสุขดูแล้วมีความสุขนะคะดูพ่อบ้านเพิ่งเลิกงานมาค่ะเลิกงานมาก็จะเดินดูต้นไหนมีดอกต้นไหนพร้อมผสมนะคะก็เป็น ความสุขของเขานะคะเขาเพิ่งเลิกงานมาค่ะเขาก็จะมาแวะดูส่วนมดก็มีหน้าที่ บริหารถ่ายรูปลงกลุ่มนะคะวันหนึ่งก็พอขายได้ค่ากับข้าวนะคะ 2,000 3,000 ก็พอได้นะเราจะไปทำงานที่ไหนคะได้เงินขนาดนี้การทำไม้มันก็เป็นช่องทางแต่ถ้าว่า เป็นคนที่เพิ่งจะเริ่มทำแล้วคาดหวังกับไม้นะคะเป็นไปไม่ได้ค่ะมดเข้ามาอยู่ในวงการไม้ก็หลายปีนะคะแล้วเราก็ต้องสร้างตัวตนให้คนอื่นเขาเชื่อมั่นเราด้วยนะคะสำหรับการ ขายไม้จำหน่ายไม้นะคะเพื่อนๆพี่วันนี้ค่ะมดก็มาจะครึ่งชั่วโมงเนาะเนี่ย25นาทีแล้ว มดก็พามาพูดคุยเรื่องราคาตลาดนะคะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องราคาตลาดราคาต้นไม้ณปัจจุบันนี้นะคะ เป็นราคาก็จะมี ช่วงนี้ราคาสุดๆก็จะเป็นโชค9ชั้นนะคะเพราะว่าโชค9ชั้นเป็นไม้ที่มีนักลงทุนต่างชาติค่ะเขาก็เอาไป ออกนอกประเทศค่ะหมายถึง เขาก็มาซื้อของไทยเรานี่แหละค่ะเอาไป จำหน่ายแล้วก็จะมีคนที่แบบเป็นชาวต่างชาตินะคะเข้ามาในไทยแล้วก็มาไลฟ์เพื่อขายไม้เอาจากไทยกลับไปประเทศเขานะคะ ซึ่งไม้ตัวอื่นๆตอนนี้เงียบค่ะไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างแต่มดก็เพิ่งได้ยินข่าวมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะใบยาราบด่างเพื่อนๆพี่ได้ยินข่าวไหมคะต้นหนึ่งเป็นล้านมดว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ไม่แน่ใจนะอันนี้เป็นความคิดของมดนะคะทุกคนไม่รู้จะคิดเหมือนกันหรือเปล่าเนาะมันก็อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีนะคะเพื่อนๆพี่ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาพูดคุยวันนี้มดรบกวนเวลาของทุกท่านไม่มากค่ะเราก็จะมาคุยกันทุกวันทุกวันนะคะวันนี้ก็พามาคุยเรื่องราคาของต้นไม้นะคะวันนี้คลิปนี้ค่ะ มดก็ถึงเวลาแล้วเนาะเพราะว่า หลายๆท่านช่วงเย็นๆก็อาจจะมีภาระนะ ต้องหากับข้าวกับปลาให้พ่อบ้านนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปหน้าแต่มดมีนะคะมีนะ ขอบพระคุณมากค่ะมดมีลูกค้าที่ทักมาบอกมดว่าขอให้มดไลค์แล้วก็บอกราคาต้นไม้ซึ่งไม้บางต้นนะคะอย่างโชคเก้าชั้น พ่อบ้านจะเก็บซะเยอะค่ะจะมีปล่อยบ้างแต่ราคาไม่ค่อยจะ ราคามดปล่อยราคาเบาๆค่ะมันไม่ได้ปล่อยราคาแรงเหมือนสวนใหญ่ๆเขาเลยนะคะเดี๋ยวก่อนจะไปมาขอ กลับกล้องมาดูหน้ากันก่อน <laughs> ไม่มีที่จะนั่งแล้วค่ะไม่มีที่จะนั่งจริงๆแดดก็ร้อนขนาดเมื่อวานก็ฝนตกนะคะวันนี้ก็ โชคดีหน่อย ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามมดเป็นกำลังใจให้มดตลอดมานะคะสำหรับวันนี้ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะวันนี้มดไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมดจะลืมกดปิดอีก นี่ โอเค สิ้นสุดสิ้นสุดเดี๋ยวจาม